นี่
โอ้ยของแท้แล้วตอนนั้น
หมอยังนี่ หมอปลาดุกนี่ก็เอิ้น
หมอปลาดุกบ่ครับ
บ่อปลาดุกเนี่ยมีแต่ปลาดุกกุยล้วนๆ
ตัวของแท้แล้วตัวนี้
เอาก้อย ก้อยดิบข้าวเหนียว30ก้อยดิบไว้ละ
นี่มัน ฮอดมายามครับร้านลาบร้านเก่านี่นะครับซอยลาดกระบัง30 ครับ
ผมบ่ เอาบ่เอา
เกิดน้ำร้านนี่เด้
นั่งขายละนั่งขายได้แค่ฟ้าคน
ยูทูบคนเบิ่ง เป็นหมื่นคนละโอ้ยร้านนี้ล่ะร้านนี้นะครับร้านฟ้านี่นะครับ
เบิ่งเนื้อให้ท่านเนี่ย
มาฮอดมาจอดมาถึงนะครับไปใส่มาใส่ก็ต้องแวะร้านนี้นะครับลาดกระบัง30ครับ
จัดไปยายเสียลูกพี่
ครับ โอ้ย เดี๋ยวครับเบิ่งน้ำกันเด้อบ้านนี้นี่ล่ะสายยาคนจนลูกรับครับ คนดูเนี่ยมันก็จังเข่าเครื่องนี่เนาะ มันจะเข่าเนื้อก็กันนี่นะครับเนาะ
คนละสเต็ปคนละสไตล์ ชอบนิยมชมชอบ
โอ้ครับครับ
ไปใส่มากกับมาสอบเบิด นิยมเบิด
ไปใส่ก็ต้องแวะเนาะ
เอ้ย
เฮ็ดหยังก็ต้องกล้วย กล้วยว่าเพราะนิยมชมชอบอีก
ไหวเบิด ครบสูตรบอล
ครับครับครับ
ครบสูตร
แมนแมนแมนครับแมน
บ่เอาผ่านมาเอาแต่นิยมชมชอบมา
แมน ถ้านิยมชมชอบไปหยังก็ต้องดีเบิดเนาะ
ซุ มบ่นิยมชมชอบให้ผ่านออก
ข้าวเหนียว ตุ้ยตรงนี้เนาะ โอ้ครับ
เห็นผู้หนึ่งเป็นคนยังเอกได้แอวนี่อ่ะ ผู้หนึ่ง
แม่นบ่
อีกผู้หนึ่งคนได้แอวนะ ยกหมอมาคนได้แอวเลย โอ้ยคักว่าข่อยอีกตัว
ความผสม
ลงคันคนแล้วคนอีกเนาะ
อืมครับ ใจบันไดกับมานี่นี่แต่มันของมันแซ่บ นะ เนาะ มานะครับไปใส่มาใส่กาแฟได้นะครับลาดกระบัง30ครับอยู่ข้างปั๊มปตทนะครับ ร้านบ่ใหญ่บ่โตหรอกครับแต่ว่า ใจใหญ่ครับ ลูกค้าใจใหญ่
ง่าย ว่าถือใจว่าขายพอผุละเจ้า
บ่ถือใจบ่ขาย
ว่าขายเลยพวกมีเบิด
บ่ถือใจกินฟรีก็ได้
นี่
โอ้ย
หลวงพ่อกันมาแล้วมัน
คุณน่ะคุณน่ะ
เขาจะรู้จักว่าเนาะมันครบสูตรตัว
นี่ก็ต้มแซ่บแล้วครับ ต้องหั่นแบบนี้เลยมันบ่ได้หั่นไว้เลยเนาะครับ
บ่แล้วหันไว้มันบ่ถูกกาลลักษณะ
โอ้ครับ
ตรงนี้หมอพร้อม
นี่ครับ นี่ข้าวต้มแซ่บนะครับ
มาพ่อเลยยาย
มาแบบนี้เลย
นั่งทากินข้าวอยู่นี่
นี่หนูน่ะก็สามมาบังคับมันอีก เอาแค่รักมาเนี่ย
มื้อวันอาทิตย์วันอาทิตย์
แล้วอยู่นี่หาพ่อหกคน ที่นั่งน่ะก็เอาสามลูกพี่นี่อีก บังคับมัน
นี่ก็ต้มแซ่บนะครับต้มแซ่บเดี๋ยวเอาไปปรุงอีกต่างหากครับต้องซับแบบ เฮ็ดเองซับเองลุยเองเลยครับ
ให้หมอต้มพ่อปุ่นหมอต้มหมอเดือดไปปุ่น
มันนั่นนะ
น้ำอุ่นไปปุ่นส่งไปใส่ไป
คนมันกินบ่คือกันนะ แล้วคนเขาก็บ่กิน
ลงมาใส่ซุปปีนี้มันยังสิ
ปอดกินน้ำนี่นะ
นี่
ตั้งได้
ยังสิแมนเพิ่น
มันจะแซ่บครับยำ ไอ้อิหยังก็เอ็นมันเนาะว่าหั่นเนาะ
เป็นแก้ว
เอ็นแก้วครับพี่น้อง
คนเขาก็บ่กินน้ำกินใส่เลือดได้อีกนะ
โอ้เพิ่นว่า
กินสามร่วมบ่ได้
บางคนก็บ่กินม้ามกินไส้กินตับกินไตสามารถเลือกได้ว่าสิใส่หยังบ่ใส่หยังครับ
เว้นไปเพื่อนเราเขาบ่กิน
อย่าลืมนะครับลาดกระบัง30นะครับปั๊มปตทนะครับ
เอาคุณยาย
เปิด 11 โมงเป็นต้นไป
เอาหนู
เอาอัน ขอน้ำตกอีกจักถ้วยได้อยังบอก
ได้ครับได้ครับจัดเลยครับ
น้ำตก ถ้วยสอง รีวิวไปรถ
สร้างแต่โดนนะว่าในกินนะครับ ลูกค้าหลายมื้อนี้มันว่า
เอาหนูเรียบร้อย
ว่าไปนะครับจัดไปเลยครับ
104โอเค แม่นบ่ล่ะ
นี่ขาประจำเพิ่นครับ
190คนเอาไอ้หนู เพื่อไป9 บาททำมาหลายบท
นี่น้ำตกเสือนี่
อันนี้น้ำตกเสือครับน้ำตกเสือมันขาไปตัวนึงแล้วมาเศร้านี่อันนี้ตัวที่สองมาสั่นเสือบ่ครับขาเสือเนาะ
เสือ กรุบกรุบดีขนาด
พี่น้อง ลาดกระบัง30นะครับแวะได้นะครับเด้อขางปั๊มปตทครับอยู่ปากซอยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเด้อน้ำตกเสือครับนี่น้ำตกเสือ ของฝากของต้อนที่เจ้าครับมาฮอดมาถึงเพิ่นว่า มีน้ำแดงมาต้อนมาสั่น ครับ
เติมน้ำมันก่อนอันนี้ก็เลย
ก็เกิดแบบไม่มีหมด รถปูนมาเด้อ รถแอบดีๆนะรถผู้ใดเอาค่ะนี่แอบเห็นมั้ย ว่าแล้วคนมาจอดนั่น
ลืมไปว่ามีแล้ว
โอ้ยแขนโอ้
ปานลาบปลาทอง
ลุยจะได้
เอาข้าวน้ำครับ เออนั่นละบาทเนี่ยโอ้ย สุดยอดเลยบาทเนี่ย บ่แซ่บแต่คนป่วยเนาะ มันว่า คือเขาวายดีบ่ โอ้พี่น้อง ร้านนี้เพิ่นใส่เนื้อเพิ่นใส่เลือดแบบ บ่หลายครับ นิดๆหน่อยๆแต่ว่าคนภาคกลางก็สามารถ เข้ามากินเข้ามาชิมได้ครับ บ่เป็นตาย้านคือแบบเลือดหลายๆครับ <laughs> ขอแนะนำนะครับลาดกระบัง30นะครับ ลาดกระบัง30อยู่ข้างปั๊มปตท.ครับ อยู่ข้างร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่นี่ครับ อยู่หน้าปากซอยเด้อครับแวะมาได้นะครับลาดกระบัง30ครับ นี่คือต้มแซ่บครับ แซ่บครับ มานะครับมากินข้าวกับตะวันนะครับ มื้อนี้ก็มาแบบดิบๆครับ <laughs> อุปกรณ์มาครบปานใดครับ อันนี้คือแจ่วบีที่เด็ด สุดยอด พอดีมาธุระก็เลยแวะ หาเพื่อนครับ ร้านประจำครับ มาครับมากินข้าวนำกันเด้อบาดนี้ <laughs> เอ็นแก้วครับ บ่แซ่บก็ให้มันรู้ไปมันเป็นเอ็นแก้ว สุดยอด อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ เพราะว่า อสม.เขา เฮ็ดฟุตบาทมา บ่ว่ากันนะครับเนาะ งานไผงานมัน นี่ <coughs> ขากล้องหักนะครับ <coughs> ขากล้องหักอะไรซ้ำนี่แหละ <coughs> ขาอุปกรณ์หัก ลาดกระบัง30แล้วครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับ จะกินแบบไหนจะใส่อะไร บอกเขาได้
จะเอาน้ำตกยัง
สุดยอดครับ แซ่บกว่านี้บ่มีอีกแล้ว สูตรโคราชครับ ครับ เผ็ด <coughs> เปิดเวลา 11 โมงเป็นต้นไปนะครับ จัดไปละ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนั่นแหละครับ <laughs> อุปกรณ์มาพร้อมครับวันนี้ขากล้องมันหักก็เลยทุลักทุเลในจักหน่อยนะครับเด้อ
เข้าไปเข้าต่อไปกันละ เรียนงานเรียนมวยเนาะ
สุดยอด
แสดงว่าร่างกายเขามันอ่อนล้าแล้วล่ะ เนาะ เอาไว้รุ่นเขากินข้าวแซ่บเอง
ครับรู้เรื่องครับ ขนาดนี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตะวันพันล้านเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ จะได้หาคลิปดีๆ กับบ้านๆครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ คลิปหน้าที่ไปไสมาไสหรือไปตลาด หม่องใดก็ กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามตะวันพันล้านด้วยนะครับผมสวัสดีครับ